เอาละครับวันนี้เกม Squid Game Unleashed นะครับ จริงๆ เกมนี้มันยังไม่ใช่ธีมที่เป็น Squid Game สอง นะครับ แต่ว่าจะมีตัวละครอะไรที่อัปเดตเข้ามาในซีซั่นสอง อยู่ แต่ก็จะมีพวกพ็อปนะครับที่เกี่ยวกับ Squid Game สอง บ้าง แต่เกมนี้ครับเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ของ Netflix เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับชื่อหรือว่าเพลงหรืออะไรต่างๆในเกมนะครับลิขสิทธิ์แท้หมดนะครับ แล้วก็วันนี้ครับเราจะมาเล่นกันแบบปาร์ตี้นะครับหกคนนะครับมาดูกันว่าเราจะรอดจาก Squid Game นี้ได้หรือไม่ นิ่งไว้
เอ้ย
ในเกมนะครับจะมีทั้งหมด สามสิบสอง คนนะครับ ซึ่งพวกเราคือ หก คนนะ มาดูว่าใครจะรอดเป็นคนสุดท้าย ด่านแรกนะครับคือ Snowy Night เราต้องเดินผ่านด่าน A I O U หรือว่า Red Light Green Light หรือโกโกวาซิมิซูเรรา
หรือนิ่งไว้ <laughs>
แต่ว่าอันนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามันจะลื่นนะครับอ่าโอเค เริ่มแล้ว หยุดหยุดหยุด มีเวลาให้สามนาที ซึ่งเราสามารถหลบในพงหญ้าได้นะครับ ในพงหญ้าจะทำอะไรก็ได้นะ
ขอตีทีหนึ่งดิขอตีทีหนึ่งดิ
หยุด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 
ลื่นด้วย
อุ้ยเกือบ
ไปเลย
กูตีใครไม่รู้
โกวาโกซีซีเตเตเฮ้บ
เอ้ยเอ้ยลองเลื่อนระวังเลื่อนอ้า <laughs> ลื่นลื่นลื่น <laughs> ลื่น
นิ่งไว
ก็เดียวเลย
ทางดีๆ
้
เฮ้ยเรา
นิ่ง
ทางดีๆมีให้
ต้องผ่าน
ไว้
เดินไม่เดิน
ไปละเจอกัน
ไปแล้วกูต้องกับแบงค์แล้วเจอกันว่ะ
เอาเฮ้ยกูโดนปาบอลใส่ไอ้สัตว์
อื้อหือสวยไหน
กูไปแล้วเจอกันว่ะ
อ้าวสวัสดี Sayu
ไหนพี่วินจะไหน
เด็กมันหาของแกล้งได้เว้ยน้องมันหาของ
พี่ค่ะพี่ชาย
ใช่พี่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 
ตีได้เว้ย หาของตีได้เว้ย
Sayu
เออ
อ้ากูตาย <laughs> กูเลื่อนเอากูตกรอบ ไอ้เอ้ยกูตกรอบ
ฮึบ
เฮ้ยไม่ได้
พี่เล่นไม่ไหวเลยอ่ะ
ไม่ใช่เราก็ตายเหรอเนาะ
ใครได้เข้ารอบวะ
อ่ารอบนี้เป็น Swing Park นะครับก็คือมันจะเป็นด่านที่เราต้องปากั้วนะครับไปตามแผนที่นะมีชิงช้านะครับมีรถบัสนะครับแล้วก็มีอุปสรรคต่างๆนะครับ
โอ้โห
รอบนี้เขาเอาแค่แปดคนนะจะมีแข่งอยู่ประมาณสามรอบนะครับเอาละตอนนี้เราอยู่ดูพี่ไออยู่นะครับดูพี่ไออยู่
ไป ไป
เอ้ยเอาเรื่องว่ะเพื่อน
พี่ระวังนะพี่พี่ระวังนะพี่ พี่
ฟิว
พี่แล้วพี่จะลงน้ำเพื่อ
เฮือเฮือ
พี่ไม่เห็นเลยว่าไฟช็อต
เอาไม่รู้ไม่รู้แต่ทันเว้ยทันเว้ย
ตอนนี้แบ็คนะครับ แบ็คกำลังมาถึงตรงนี้เบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ตัวผมเท่ปะ
โอ้ยโอ้ยถอยเถอะ
เออเท่อยู่เท่ แล้วไงต่อ กำลังไปโดดน้ำแล้วโดดน้ำเลย
พี่ดูนี่ ว้าวเฮ้ยโดดน้ำทำไมอ่ะ พี่มันเป็นยังไงอ่ะ
ต่อไปพี่อาพี่อากำลังผ่านชิงช้าโอ้โหแล้วชิงช้าอย่างเยอะ เลยพี่พี่พี่ดูดิมันดิ
เออ
ตอนนี้มีทีมเราอยู่นะครับก็คือพี่ไอซ์พี่อาแล้วก็แบ็คเท่านั้นนะครับตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่มีคนผ่านยังมีเวลาอยู่แบ็คกำลังไปแบ็คกำลังไป
ปึ๊บ easy พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามาถึงแล้ว
ไปแบ็คแบ็ค
easy พี่
ไปพี่
เฮ้ยไอ้เฮ้ยไปไงล่ะพี่ไปไงล่ะไปไงล่ะพี่
ไปอ้าว โอ้ยังเหลืออีกน้องข้างหน้ายังเหลืออีกยังเหลืออีก
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ฟันหมด อืมตาย
พี่อาเข้าแล้วผ่านหนึ่งคนพี่ไอกำลังไปกำลัง
นั่นน่ะเห็นเห็น
เฮ้ย
ข้ามถนน
ชื่อแล้วนะไอ้
อ่ะเฮ้ยตีตัวตัวเหลี่ยมแบ็คไม่ใช่พี่น้องไปตีหัวเหลี่ยมนะ
พี่ไอระวังพี่ไอระวังรถถอยมา พี่ตีมันพี่ตีมัน
เฮ้ยพี่ดูไปก่อน
เดี๋ยวมันเข้า
ตีวัน
เฮ้ย
เหมือนว่าทีมเรานะจะผ่านหมดเลยสามคนพี่ไอพี่อาแล้วก็แบ็คนะผ่านหมดเลยต่อไปรอบชิง
อุ้ยเฮ้ยหกคนเว้ย
เฮ้ยมันมีคนพวกแบบไม่เอาอะไรพี่มาดูดูดิแม่งอยู่กลางถนนอะดูดิไม่เข้าด้วยนะไม่เข้าด้วยนะ <laughs> ดักเลยเอ้ยโดนไปละโดนไปละคนนั้นอะทันไหมทันไหมโอเคเรียบร้อยโอ้
โอ้โห
มันเข้ามันเข้าตอนเขาวิ่งมากลางถนนน่ะแล้วคนเต็ม
ไม่ทันนิดเดียวเอง
กวนตีนจัดอะ
พอดีโอ้ เงินรางวัลตอนนี้รวมเป็น สี่หมื่นห้าพัน เหรียญแล้วนะครับรอบนี้เป็นไอไฟนะครับไอไฟนะครับด่านนี้ครับห้ามตกนะครับถ้าตกรอบนี้คือตายเลยนะครับและแท่งที่เห็นอยู่เป็นแท่งที่ยืนอยู่ตรงนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆจะมีการขยับมาดูว่าพี่ไอพี่อาร์แล้วก็แบ็คใครจะผ่านไปได้ในรอบนี้
แบ็คไงกันน้องแบ็คแบ็ค
ผมมีผมมีมีดผมมีมีดผมมีมีด
แบ็คแบ็คแบ็ค
ผมมีมีด
โหเจเจตนาชัดเจนมากอะ
แบ็คหาอะไรป้องกันตัวไอ้แบ็คแบ็ค
เฮ้ย
ไอ้แบ็ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่
พี่อะไร
ย่าอะไรพี่มันมันพุ่งมาแทงผมคนแรกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหลือแค่แบ็คครับตอนนี้
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้
ดูบ่อยดูบ่อย
ไปแบ็คเอาของขวัญเอาของขวัญ
เดี๋ยวต้องฆ่ามันแล้วน้อง
ฆ่ามันเฮ้ยมันตกปะเฮ้ยแบ็คระวังแบ็คระวังมันจะฟาดมึงแบ็คมันจะฟาดมึงโอ้โหเกือบไปแล้วเฮ้ยมันตกเหรอ
มีกระโดดวะแบ็คมันจะไล่ตีมึงแบ็ค
เฮ้ยมันตกมันตกอ้าแบ็ค
ใช่พี่ มันลื่นพี่มัน
ลื่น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 
สมคว
โอ้โหเกือบนะครับได้ที่สองเงินรางวัลคนที่ชนะนะครับได้ไปเลย
ร
เจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญ
ผมได้เท่าไหร่ผมได้เท่าไหร่
ได้หมื่นอยู่มั้ง
พันเดียวอ่ะ
กูได้หมื่นสามของพี่ได้หมื่นสาม
ผม
เออ
ผมเป็น วี ไอ พี ไม่ต้องเอาหรอกมั้ง
ผมได้พันหนึ่ง
เออ
ไอตอนแรกก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครอะพี่ผมแบบอยู่ใกล้ใครผมใส่หมดอะ
กูเห็นแบ็คถือมีดแล้วกูวิ่งก่อนเลยเมื่อกี้หนีก่อนเลย
เลี้ยวมาเลยอะเลี้ยวมาผมเลยอะ
ไอ้คุณก็อคติกับผมคือไม่ใช่หรอก
มีดคือมันแทงแทงแล้วตายตกรอบเลยป่ะเมื่อกี้ไอ้แบ็คแทงพี่เหรอ
ไม่ตอนแรกอะเห็นพี่ไอซ์
รออะไรอะ
แม่งตัดกันเองไอ้สัตว์
อืมสัตว์กันเอง
เอาครับรอบนี้ครับ Grass Bright นะครับมาดูกันว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับสะพานนี้ยาวมากนะครับยาวกว่าแบบในหนังอีก
กูเองคนแรกเจ้ากูเจ้ากูกูเอง
ผมเอง
กูเองกูเองกู
ไปเลย
เอ
ตาย
เอาเฮ้ยไป
อ
กูยังไม่ทำเลยเลยโดนตีไอ้สัตว์ แม่งไวจังวะไอ้พวกเก็บ item เนี่ย
เฮ้ยทำไมนั่นมันรู้อะทำไมนั่นมันรู้
มีดกูมีมีด
พี่พี่ใจเย็นนะมีดพี่อ่ะ
เอาดิเอาดิใครจะไปก็ไปเอาดิเอาดิใครจะไปก็ไปใครจะไปก็
โอ้
ใครไม่ไปกูแทงกูมีมีด
ไป
โอ้โห
เอ้
ไอ้เหี้ยกูโดดตามเลย
ยสวยพี่เออ
กูเอา item แป๊บเจอกู
มึงเห็นมีดในมือกูไหม
กูโยนเลยกูโยนอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเน็ตอ้าวเฮ้ย
แม่งโดนตีจังหวะโดด
พี่
สิบหกคนนะสิบหกคนนะสิบหกคนนะนิ่งเว้ย
นิ่งไว้อะไรพี่อันนี้ต้องกระโดดนะคะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแม่งถือไว้บอลอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยไอ้สัสแม่งเฮ้ยกูจะถือเอ้ากูโดนไอ้สัสไอ้แม่งโดน
ไอ้ตีว่าเฮ้ย
โคตรอะไรแม่งดูดิ
ไม่โดนไว้เดียวกันเลยพี่
เฮ้ยเรา save อยู่มันมีมีจุด save อยู่ save
กูเข้าแล้วกูเข้า
ชิบหาย
อ้าวอ้าว
แล้ว
แล้วแบ็คเข้าเข้ากันไป
โดน
กูไป
เยอะมากแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงหาบอลดิมึงหาบอลดิมึงหาบอลดิ
กูหาบอลแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
มึงหาบอลดิหาบอลดิ
กูทัน
เอาบอล
กู
พี่
เอาบอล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 เอา
ได้บอลละ
พี่อย่าพี่
บอล
ผมทันพี่
พี่
เอาเข้ามา
ผมทันพี่
ไอ้เหี้ยอย่าพี่
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี
กูเจอ่แบ็คกูเจอแบ็คกูเจอแบ็คกูเจอแบ็ค
แม่งกูผ่านกูผ่าน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหตายเฮ้ย
โอ้โห
ได้แม็กตายหน้าเส้นใจ
ไม่ไม่ทันพี่มันที่หกคนพอดี
หน้าเส้นใจ
โอเคเงินรวมตอนนี้ตายไปแล้วแปดสิบแปดคนเงินรวม สามหมื่นหนึ่งพัน เหรียญโอ้โหเหลือตัวตึงๆทั้งนั้นน่ะ School Bus Dash ครับ
โอ้โหยมันบอกว่าห้าดาวพี่
อุ้ย
โอ้โหยากจัดอะ
อุ้ยอันนี้น่าจะมัน
รอบนี้ก็รถบัสเต็มไปหมดนะครับแล้วก็อุปสรรคนะครับเป็นปลากั้วนะครับแล้วก็กระโดดข้ามกำแพงไปเข้าโรงเรียนไป
ห้าดาวเลยหรือวะกูไป
มีดเว้ย
ใช่แล้วพี่
ไปก่อนเลย
พี่ไปรอดปะเนี่ย
รอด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 
ไปก่อนเลย
พี่มันอยู่แล้ว
ไม่น่าไม่
อืม
รอบนี้อ้า
น่ารอด
เออ
นี่ไงรอดไปแล้ว
โอเคค่อยๆไปแล้วกันค่อยๆไปไปเอาเฮ้ยเฮ้ยมันมีสองคันเหรอ
เออเออ
<laughs> ไม่ใช่คันเดียวเหรอโอ้โหสองคันติดเลยว่า
ไปได้พี่ไปได้พี่
รออยู่รออยู่รออยู่ไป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 
ทางลัดเพื่อนทางลัด ทางลัดเพื่อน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 ทางลัดทางลัด
วู้มาประตูด้วยเปิดประตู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 ไว้เปิดประตูอ้าวอ้าว
ทางลัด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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยเงียบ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 ไว้เงียบไว้เงียบไว้
นี่ครับเปิดแล้วเนี่ยโอ้ยเกือบโดนรถ
เปิดฟาดใครวะไอ้เหี้ย
เพื่อนเงียบไว้เงียบ
ฟาดใครล่ะฟาดกูนี่แหละ
ต้องรอประตูเปิดมาตรงนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอบนี้เอาแค่แปดคนเท่านั้นครับบอกเลยมีใครใกล้ยังมีใครใกล้ยังพี่ไอ้ใกล้ยัง
อุ้ย
นี่แล้วพี่การเออ
เอา
โอ้โหสามคัน
ใกล้แล้วพี่หนูใกล้แล้วพี่
โอ้รถรถคันไหนมีคราบเลือดมันจะชนแล้วตายเว้ยคันไหนไม่มีคราบเลือดคันนั้นแบบปลอดภัย
เฮ้ยกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
เฮ้ย
หนูยังไม่เข้าเลยพี
เข้าไปแล้วสี่คน
่
แล้วมาแล้ว
พี่ไอ้ผมมาแล้ว
เข้ามาเพื่อน
ไปพี่พี่ไอ้ไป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 
มึงอยากแทงกูเหรอ
กูแทงมาแล้วกูแทงมาแล้วกูแทงมันตายแล้วเพื่อน
อุ้ย
โอ้ยโดนชน
โอ้ยโอ้ยเอาวินน้องวิน
กูแทงมาแล้ว
โอ้ยพี่
วิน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 
นิดเดียวโอ้เหลืออีกสองคนพี่โคต้าเหลืออีกสองคน
พี่ยารอไปก่อนก็ได้พี่เออรอไปพี่
โอ้เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
อ้า
ไปเลยพี่ไปเลยพี่พี่ยาทันพี่พี่ยาทัน
อ้า กูทันแล้วกูจะแทง
โอ้
แต่เมื่อกี้
ยไม่ทันโอ้โหโคตรยากนะนี่ยากมากครับ โอเคพี่อากับ Sayu เข้าได้นะครับรอบนี้นะครับ Snow Day ครับรอบชิงแล้วนะครับรอบนี้เหลือแค่แปดคนเท่านั้นนะครับมี Sayu กับพี่อาเป็นความหวังของเรานะครับรอบนี้
ตังด้วย
พี่ตัง
พี่ตัง
ตังด้วยตังด้วยตังด้วย
ด้วยพี่ตังเข้าด้วย
ใช่เหรอ
ไม่พี่ตังคือใครอ่ะ
เออตังเข้า
ไม่หรอกไม่หรอกไม่เอาไม่เอา
แมวแมวพี่แมวคนเนี้ย
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
แทงกูแทง
ดูเป็นตัวร้ายเดินยืนถือมีดอ่ะเพื่อนแทงดิเพื่อนเอาเอาเอ้ยเอ้ย
โอ้เกือบเอ้ยเกือบเกือบนะตัวร้าย
ใจเย็นนะใจเย็นนะเราตัวร้าย
โอ้ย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 
จะตาย
เอ้า
ตายนี่ไงผมบอกแล้วพี่ไม่ต้องดูก็ได้พี่ตังอ่ะ
พี่ตังตกแล้ว Sayu ระวังนะเขาเขาปาบอลมาทีเดียวล่วงเลยนะขอบขอบอ่ะ เฮ้ย Sayu Sayu เอ้ยเอ้ย Sayu เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันช่วยชีวิตหรือมันอะไรวะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อ้าเรียบร้อย โอเคไปดูรอบต่อไปเลยนะครับครับอัพครับรอบนี้เป็นการปีนไต่ขึ้นไปที่สูง
ไอ้นั่นโดนปะ
เออว่ะมันโดนปา เฮ้ยเนาะ ต้องสังเกตขนาดนั้นนะน้อง
โอเคมันเห็นพอดีไง
รอบนี้คือเราต้องปีนนะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตามที่สูงเข้าเส้นชัยข้างหน้านะครับ
Let's go ขออยู่หน้าก่อนเลย
มีแค่สิบหกคนเท่านั้นที่จะผ่านไปเลย
แล้วอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยสีไหนต้อีงเลือกสี
ต
ไป
ดิ
พี่ตัง
ไอ้แบ็คไอ้แบ็ค
เฮ้ยเอาเฮ้ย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 โอ้โหเกือบตก
อดีตตีดิตีดิตีดิอย่าโดนตีว่ะอย่าโดนตีว่ะ
เอ้ย
อย่าโดนตีว่ะตีดิตีดิตีดิ
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
ตีดิตีโดนดิตีโดนดิ
เฮ้ยพี่ตัดกันเองพี่
ตีกู
รับไป
โอเค
กูจะตีกู
รับไปรับไป
checkpoint checkpoint ไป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 เอาเฮ้ยอย่าตีกูอย่าตีกูใครวะใครวะโอ้โหเกือบตกไอ้สัสไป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 
เออ
เออ
ไป อ้าเออเกือบตกเกือบตกเออเออ
เออ นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โหยาก
มีโล่ป้องกัน
อุ้ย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 
อ่ะ
มีโล่
โอ้ยกระตุก
อุ้ย
ป้องกัน
กระตุกอ่ะอ่ะ
อุ้ย
ไปแล้วกูที่หนึ่งกูที่หนึ่ง
โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยเด้งกลับ
โอ้ยโต๊ะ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 
ว้าวโอ้โห
เอ้ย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 อย่า
เฮือ
อย่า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 
ย่าเออ
มึงเนี่ยนะย่า
กำลังไป
ไหนไหนไหนใคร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 เร็ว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 
เหลืออีกไม่กี่คนแล้ว
ห้าคนเหลือห้าคน
มึงเข้ายังน้องเข้ายังน้อง
ได้แล้วพี่พี่มาแล้วผมมาแล้วอย่าอย่า
เฮือ
รอตีอยู่รอตีอยู่รอตีอยู่
อย่า เหลืออีกสองคนแบงค์เขายัง
ยังพี่มันกระตุกอ่ะ
เฮ้ยกระตุกพี่ยังเข้าได้เลย
โอ้โหพี่กระตุกแบบค้างนะพี่
ปะ อีกหนึ่งคนเรียบร้อย
เฮือ สู้ๆเด้อ
สวิงปาร์คนะครับด่านนี้นะครับชิงช้านะครับแต่ว่าก็จะเปลี่ยนธีมเรื่อยๆมันก็จะมีชิงช้าหลายแบบนะระวังชิงช้าให้ดีโอ้โหและอย่างเยอะและไปถึงโรงเรียนก่อนเข้าแถว <laughs> ไปเลยพวกเรา
ไป
เข้ารอบให้ได้ไปแปดคนอย่าพี่ไม้เป็นบอลข้างหลัง
พี่ยาผ่านปะ เฮ้ยพี่ยาผ่านแล้วอ่ะ
ไม่โอ้โหตกน้ำ
ร้อน
ไป let's go มาแล้วเว้ยไปไปไป checkpoint checkpoint เกมอาจจะมีกระตุกอยู่บ้างนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรานะเกี่ยวกับตัวเกมนะครับที่
สวย
Optimize อาจจะยังไม่ดีเซิร์ฟเวอร์อาจจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะไป ไปผ่านผ่านโหนิดเดียวเมื่อกี้โอ้ประตูปิดประตูปิด กูหามีดกูหามีดแทงคนไปไปไป เอาเฮ้ยประตูจะปิดอีกแล้วโอ้โห
โลเก ต
ตีมันตีมันที่ตีวิเฮ้ย
โอ้
เข้าแล้วหนึ่งคนเข้าแล้วหนึ่งคนใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยไป
ยโอ้ย
ไป กูไป
กูเข้าแล้วไอ้ย่า
ผมเฮ้ยเหลือสองคนพี่ขอร้องขอร้องพี่ไอ้เหี้ยอย่าอย่ามา
ไปไหน
ไม่ได้ทำอะไร
ใกล้กูไอ้สัตว์แม่งถือมีดไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำอะไร
กูเลี้ยวเลยอ่ะ ใครยังไม่เข้าใครไม่เข้ามีไหม
ไป
หนูหนูยังไม่
ยังยังยัง
Sayu
เข้าพี่
ยัง
เร็วๆ Sayu เร็วๆตีบ้านตีบ้านพี่ตีบ้านพี่ย่าอย่า
อ้า
ปาตีอะปาตีปาตีพี่กำลังป้า
มันเข้าไอ้ตัวนี้ อ่าไม่ทันแล้วตกรอบไปก็คือ Sayu แล้วก็ผมพี่ย่า
พี่ตัง
อ่ะพี่ตั้มไม่ได้เข้านะครับ
เข้าดี เข้าทุกรอบอ่ะ
ไอฟอร์ดรอบนี้รอบชิงครับ
มึงต้องล่าเว้ยมึงอย่าหนีเว้ยเพื่อนนั่น
ใช่พี่ต้องล่า
ว่ะอ่ะ
กูไปวีละกูไปวีละไปวีละ
สวยแล้วเพื่อนสวย
อ่า
อะไรวะ
เดี๋ยวพี่วินแล้วความหวังแล้วนะ
เอาไว้โอ้โหแม่งเลยน้ำแข็งแตกพอดีเหลือใคร
เรียบร้อย ไม่มีแล้วหมดเลยฝั่งเราอะ
โอ้โหตายกันหมดครับไปดูรอบต่อไปกันพี่ตังพี่คือความหวังของเราพี่ไปคว้าเงินรางวัลมา
มันมันปาเสร็จมันกระโดดลงเลยเมื่อกี้
เออพี่
โอ้โหเหี้ยทำหน้าที่ดีมากเลยว่ะ
ใครจะฆ่ากูกูตายเองดีกว่า
มีศักดิ์ศรีพอว่ะ
ไม่มีใครทำร้าย
และรอบนี้ครับมินิโอรีเวนส์ด่านนี้ก็คือเราต้องผ่านอุปสรรคที่เป็นลูกตุ้มหมูนี่ไปให้ได้และกระจกจะแตกด้วยนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลย
เชี่ยว่ะ
มันเยอะหรอแปลกจริงเปล่าวะ
บานแรก <laughs> บานแรกของกู
จริงย่าแต่จริงย่าแต่จริงย่า
<laughs> บานแรกของกูระวังหมูดีๆนะจับจังหวะดีๆ
แต่จริง เปิดแล้ว ว่า
กวาดเรียบเลย
กูไฟน้ำ
เฮ้ย เข้าเลยพี่เข้าเลยพี่
เฮ้ย
อือหือ
เอาว่ะ เอาว่ะ
ไอโมฮอปนี่มันมันหันมาตี
แรกๆว่ะแรกๆว่ะ
เฮ้ย
เข้าแล้ว
เอ้
ไป
ยสวยสวย
แบงค์ลองเดินไปหาผู้คุมดิ
อะไรยังไงต่อ
เดินไปข้างหน้ามาดิเข้าหลัง
เออ <laughs> ตีได้ลูก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันแทงกูเริ่มใหม่เลย
<laughs> ใช่เลยวะพี่เหลือใครยังไม่เข้าครับเหลือใครครับ
เออ
ผมครับ
หนูค่ะ
เหลือพี่อา Sayu อ้าวหมดเวลาโอเคเข้าได้สามคนครับมีผมแบ็คแล้วก็พี่ไอนะครับเงินรางวัลรวมเป็นสองหมื่นอู้ตายไปร้อยสิบเก้าคนอย่างเยอะ
เป็นที่พูดว่าเข้า
เราเล่นกันร้อยสิบเก้าคนเลยเห
เออแต่แต่
ทุกรอบนะโอ้โห
รอวะเมื่อกี้
คนในแมปสามสิบสองนะพี่
พี่
อุ้ย
<laughs> รอบนี้เป็นนานม้าหมุนแต่ว่าเหมือนจะต้องหลบนะห้ามตกหรือเปล่า
โอ้โห
เอ้ย
แทงมันแบ็คเออแทงมัน
อ๋อผมรู้แล้วด่านนี้ก็คือ
แทงอะไรพี่แทงอะไรพี่
ระหว่างอ้าเอาเฮ้ยระหว่างดนตรีกำลังรันอยู่นะครับเป็นหลอดข้างบนแล้วห้ามอยู่ข้างใน แล้วเราต้องอยู่ข้างนอกเท่านั้น เอื้อกูตาย
เฮ้ยรอดพี่ผมรอด
เอาแบงค์น้
เอาละเงินรางวัลรวมเป็น ห้าหมื่นห้าพัน ครับและแบ็ครอดได้นะครับคนเดียวเลยนะรอบสุดท้ายครับ Sneak and Leader แบ็คนั้นจะต้องห้ามตกไปล่างสุดห้ามนะถ้ามึงตกก็คือแพ้เลยนะแม้แต่ชั้นเดียวแพ้แพ้จากกู
ำดูแบงค์เลย
ครับไป
เอง <laughs> แบ็คระวัง
เอ้ย
หาที่อยู่
เอ้ย
ไปตรงนู้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงเฉยว่ะ
เอ้ย เอ้ย
มาดูว่าแบ็คจะคว้าชัยชนะให้เราได้หรือเปล่าครับเอาเงินมาหารกันกินหมูกระทะ
เอ้ย
<laughs> แบ็คไป โอ้ยโอ้เจ้าจังหวะโคตรดี อ้าว
เฮ้ย
<laughs> เหี้ยลวง
อย่าชมดิอย่าชมดิอย่าชมดิ
แบ็คระวังข้างล่างมึงนะ ถึงไหมโอ้ถึงเฉยโอ้โห
เอ้ย
แบ็คแบ็คแบ็ค
หัวหมด
ตอนนี้ล่วงไปแล้วสามล่วงไปแล้วสาม เหลืออีกสี่คนแบ็ค นิ่งไว้
นี่ นี่ไง <chuckles>
<laughs>
นิ่งวะ
เหมือนมึงจะล่วงเป็นคนแบบที่เจ็ดด้วยนะเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันดีนะแต่ว่าเกมยัง optimize ไม่เสร็จนะมันก็ยังมีหน่วงๆอยู่บ้างนะครับต้องขออภัยในเรื่องด้านภาพนะครับก็อาจจะมีกระตุกหน่วงๆอยู่บ้างนะครับแต่เราทำอะไรไม่ได้จริงๆเราแก้ไขกันหลังบ้านก่อนอัดพอสมควรแล้วนะครับเออถ้าโทษใครไปโทษก็โทษโทษแบล็ค <laughs> ใครชอบเรื่องอะไรมาเจอไปคลิปนะครับ
อีกแล้ว <laughs>